โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ ชาว Free Fire กันด้วยนะครับผมตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ นะครับผมใน ID นะครับผมที่พี่ได้มาจากเว็บสุ่มนั่นเองนะคะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับทุกคนใครที่อยากได้ก็มาทุกคนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ ทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรด้วยนะครับผมก็ ไปดูกันครับผมว่าได้มาอย่างไงนะผมแล้วก็ไปดูโค้ดกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop กันเนี่ยนะทุกคนก็นะผมสำหรับโปรโมชั่นนะผมพิเศษตอนนี้นะผมก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนโอเค แล้วก็นะผมวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะผมก็ใส่โค้ดตามพี่เลยนะทุกคน ใครได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนนะโอเคนี่ครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะผม DID-8156 นะทุกคน โอเคนะผมพี่ได้เท่านี้นะครับทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยเด้อทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันจะได้กี่คนนะผมน้องๆก็เรียกไปใส่ตามพี่ได้เลยนะทุกคนพี่ว่ามันก็คุ้มนะครับทุกคนพี่ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคนวันนี้พี่จะจัดเป็นสายนักแข่งให้ดูแล้วกันนะทุกคนเป็นไอดีสายนักแข่งเนาะ กด ใจนะครับผมตรงนี้นะครับผมพอมันขึ้นสำเร็จแสดงว่าเราได้เรียบร้อยนะทุกคนก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะผมไอดีนี้เชื่อมเฟซนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะตึงขนาดไหนนะครับทุกคน โอเคครับผมก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ID ที่พี่ได้มาตะกี้นี้นะครับ ทุกคนพี่ได้มาจาก ตะกี้นี้เลยนะครับ ทุกคนก็นะครับผม ID นี้จะมีอะไรบ้างครับผมไปดูกันครับผมสำหรับอย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยครับผมหัว เป็นหัวเขาเรียกหัวอะไรอะหัวลูฟี่นะครับทุกคนแล้วก็จะมีหมัดนะครับผมเป็นหมัดคอบรานั่นเองหรือหมัดงูนะครับผมมีเสื้อเป็นเสื้อนักแข่งนะครับผมมีกระเป๋ากระต่ายชมพูนะครับทุกคนมีหนวดด้วยเนี่ยทุกคน แล้วก็มีปืนอัพนะผมเป็นสกาอัพเลเวล7นะครับทุกคนนี่อย่างตึงทุกคนแล้วก็นะผมมีตามนี้เลยนะครับนี่ โคตรจะตึงนะทุกคน สำหรับใครที่อยากได้ดีให้มีของทันจิโร่ด้วยเหรอ อุ้ยตึงอะทุกคน ใครอยากได้ดีแบบนี้นะผมก็ ไปจัดกันได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะผมน้องๆลองไปกดกันดูเลยนี่ครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวไปแอคก่อนละกันนะทุกคน